ก่อนอื่นเลยนะครับที่เราจะไปชมคลิปนะครับวันนี้ทาง Over Top Up นะครับได้มีนะครับผมโปรโมชั่นใหม่ให้กับเพื่อนๆนะครับสำหรับวันนี้เลยนะครับเริ่มได้เลยนะครับสำหรับราคาใหม่ที่ปรับลดลงมาให้กับเพื่อนๆชอบแบบสะใจกันเลยไปเลยทีเดียวนะครับผมซึ่งราคาเพื่อนๆก็จะเห็นแล้วนะครับลดทุกแพ็คนะครับผม ซึ่งเราจะมองที่ราคา 3,000 บาทครับจะเป็นแพ็คใหญ่นะจากที่เติม 3,000 บาทเนี่ยตอนนี้ลดเหลือ 2,350 บาทนะครับผมฝากเพื่อนๆนะครับแนะนำนะครับราคานี้ให้กับเพื่อนๆด้วยถ้าใครสนใจนะครับอย่าลืมครับกดที่ลิงก์ใต้คลิปนะครับติดต่อไปทางเพจเลย Over Top Up ครับบริการมั่นใจให้กับเพื่อนๆได้นะครับ โอเคครับเพื่อนๆครับเราฟาร์มจตุรัสสำเร็จแล้วนะครับผมเราก็ได้เจ้าตัวชิ้น สำหรับเศษจันทรานะครับที่เราไปฟาร์มห้องเงินมานะ34 ชิ้นนะครับก็สามารถแลกได้1กล่องนะครับ1กล่องที่จะเป็นกล่องสุ่มนะไม่รู้ว่าจะได้เท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเราค่อยว่ากันนะเพราะว่าผมได้ทำการแลกให้ดูแล้วนะครับฉะนั้นนะครับต่อมาเราจะไปเป้าหมายต่อไปนะครับก็คือการที่จะ ไปฟาร์มลับแลนะครับซึ่งฟาร์มลับแลผมต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าถ้าใครจะไปฟาร์มมอนเพื่อให้ drop แป้งนะครับก็ต้องไปชั้น2ใช่ไหมก็ต้องไปตีเจ้าตัวมอนที่เป็นผู้หญิงที่เป็นสีดำนะครับผมมันถึงจะ drop เนาะ แต่ในส่วนตัวนะครับผมคิดว่ามันไม่คุ้มครับถ้าเราจะไปฟาร์มแป้งแล้วไปทำอย่างนั้นนะครับผมมันไม่คุ้มจริงผมว่าเอาเวลานะครับไปหาเก็บกล่องนะครับกล่องที่ผมจะแนะนำจริงๆก็คือเราไล่มาเลยครับจากชั้น4ชั้น5ชั้น6นะครับถ้าชั้น3มันค่อนข้างที่จะออก drop เป็นหินฟ้านะครับผมแต่ถ้าเรามาแบบประมาณชั้น4ชั้น5ชั้น6นะครับมันจะ drop เป็นพวกหินขั้นแดงนะครับซึ่งหินขั้นแดงมันสามารถนำไปแลกกล่องแป้งนะครับได้ค่อนข้างที่จะเยอะนะในส่วนตัวนะครับผมคิดว่าวิธีการหาแป้งในลับแลผมว่าวิธีนี้จะ work กว่านะครับซึ่งเราเข้าไปสมมุติว่าผมจะเข้าไปเลยนะผมจะเข้าไปชั้น6ละกันนะครับผม มา พอผมเข้ามาชั้น6นะแล้วทีนี้ ผมไม่ทำอะไรเลยครับผมเข้ามาตอนแรกนะป๊าบ หาเก็บกล่องเดียวครับ ที่จะช่วยให้เรานะครับก่อนที่เราจะไปเก็บกล่องนะครับเดี๋ยวผมมาตรงนี้ดีกว่า เดี๋ยวพาเพื่อนๆนะครับมาดูตรงที่มันจะแลกได้นะ ตัวไหนวะตัวนี้เปล่า เนี่ยนะครับผมซึ่ง หินเพื่อนๆก็จะเห็นแล้วนะครับถ้าเป็นหินสีฟ้าขั้นแดงนะครับมันก็จะสามารถแลกกล่องแป้งมันวาร์ปอย่างนี้นะครับที่มันจะทำการสุ่มให้เราเนาะ ซึ่งมันจะคุ้มและก็ค่อนข้างเยอะมากครับซึ่งกล่องเนี่ยมันจะ drop เป็นของแดงจริงๆนะครับขั้นแดงจริงๆนะที่เป็นหินนะครับ ซึ่งจะทำให้เราคุ้มมากเนี่ยที่ผมได้นะครับหินตัวนี้นะครับผมซึ่งหิน คริสตัลวิญญาณจากสวรรค์อันเหล็กก้าสีแดงนะครับซึ่ง ถามว่านะครับสีแดงหามาจากไหนนะ เรามาดูตรงนี้นะครับผม ขั้นแดงนะซึ่งขั้นแดงเนี่ยมันส่วนใหญ่มันจะต้องไปทำการตีบอสนะครับตีบอสตีอะไรเนี่ยพวก กำจัดมอนหรือเก็บกล่องนะครับมันถึงจะ drop ให้เรานะครับแต่ตีบอสตีอะไรเราไปตีชั้น3ก็ได้นะครับมันถึงจะ drop เป็นขั้นแดงให้กับเรานะถ้าเป็นสีเขียวก็ขุดนะครับขุด ฝึกพลังงานนะครับเก็บเกี่ยวนะก็ จะได้เป็นสีฟ้านะครับเอ้ยไม่ใช่ดิจะได้เป็นสีเขียวขั้นแดงนะครับสีฟ้าก็เหมือนกันนะสีฟ้าก็ตีมอนนะครับกำจัดอสูรทั่วไปอย่างเงี้ย เพื่อนๆอันนี้ผมคิดว่าเพื่อนๆน่าจะรู้กันแล้วนะแต่ว่ามันมีความสำคัญก็คือเวลาเราจะมาแลกแป้งนะครับนั่นเองนะนี่แลกแป้งเป็นกล่องแดงนะครับก็ กำจัดเป็นสีไปเลยนะครับผมพยายามเก็บไว้นะครับ เก็บไว้เพราะว่าการหาแป้งมันสำคัญเนาะเพื่อนๆก็รู้แล้วนะครับเนี่ยตัวนี้15นะครับเดี๋ยวเรามาดูนะสมมุติว่าผมแลกมา1กล่องนะครับ แล้วเรามาดูในส่วนของขั้นฟ้าด้วยนะครับนี่หินฟ้านะผมคิดว่าเพื่อนๆมีค่อนข้างเยอะอยู่แล้วครับถ้าเป็นหินขั้นฟ้านะเราก็เอามาแลกเลยครับผมมันก็ค่อนข้างคุ้มนะถ้าใครมีแบบ สี ฟ้านะครับสีฟ้ากับสีเขียวเนี่ยผมคิดว่าเพื่อนๆมีค่อนข้างเยอะอยู่แล้วนะครับเพราะว่าสีฟ้าก็ไปตีมอนนะครับตีมอนฟาร์มเวลมันก็ drop ให้เราตลอดอยู่แล้วใช่ไหมแล้วก็ในส่วนของสีเขียวนะครับก็ไปขุดอะไรเนี่ยมันก็ drop ให้เราอยู่แล้วใช่ไหมเนี่ยเห็นไหมครับถ้าเป็นสีฟ้าขั้นฟ้าเนี่ยก็สบายนะครับก็จะได้กล่องสุ่มที่ สามารถสุ่มได้ค่อนข้างเยอะนะเห็นไหมผมแลกมาหมดเลยครับผมเพราะว่า ถ้าใครจะเก็บไว้นะครับเปิดบอสก็อีกส่วนหนึ่งนะพยายามจัดสรรดีๆนะครับบริหารดีๆนะครับสำหรับแร่พวกนี้มันมีค่ามากนะครับผม แต่ถ้าเป็นขั้นเขียวเนี่ยผมจะไม่แลกเป็นกล่องนะครับเพราะว่าที่มันเป็นใช้ขั้นเขียวในการแลกกล่องเนี่ยผมจะไม่แลกนะเพราะว่าผมจะเอาไป เปิดตาบอสนะครับผมเพราะว่ามันจะสำคัญเนาะเปิดตาบอสที่ ถ้าเราเอาขั้นเขียวไปเปิดตาบอส เนี่ย เราจะตีง่ายแล้วตีไหวแล้วเราก็จะหาของได้ไวนะครับแต่ถ้าเอาขั้นฟ้าไปแลกเนี่ยมันก็ต้องใช้ damage ค่อนข้างเยอะนะผมก็จะเอามาแลกแป้งนั่นเองนะครับผมวิธีที่ผมทำนะที่ผมทำว่ามันจะคุ้มแล้วก็ ไม่ได้แบบแลกมั่วนะครับผมถ้าแลกมั่วมันจะงานยากไปนะอันเนี้ยเห็นไหมได้มาตั้ง200นะครับค่อนข้างเยอะนะแล้วก็เรามาดูกล่องแดงนะครับ3กล่องนะปั๊บปั๊บปั๊บสุ่มได้700ครับผมคุ้ม แบบนี้ก็คุ้มแล้วครับผมดีกว่าเราไปฟาร์มมอนนะครับถ้าเราไปฟาร์มมอนอยู่ชั้น2เนี่ยบอกเลยว่ามันไม่คุ้มนะครับมันเสียเวลามากนะ แล้วชั้น2นะครับถ้าเรา CP เยอะขนาดนี้นะครับไปฟาร์มมันก็ได้ EXP ได้ค่อนข้างน้อยนะแล้วถ้าเราจะไปเอาแค่แป้งนะครับมันก็ไม่คุ้มนะแต่ถ้าเรา CP เรา ประมาณ 60,000 เนี่ยถ้าไปฟาร์มมอนชั้น2โอเคนะครับอันนี้แนะนำเนาะ เริ่มแรกเลยครับผมวิ่งมาเดี๋ยวผมจะไปหากล่องอย่างเดียวครับ ผมแนะนำนะครับการที่เราจะเก็บกล่องในแรปแรเนี่ยเราพยายามทำเป็นเซต drop นะครับผมอุ้ยมีทองอยู่ว่ะ <laughs> ไอ้ใครเอาเนี่ยให้เลยให้เลยไม่เอาไม่เอา เซต drop นะครับผมก็ได้แนะนำไปแล้วนะช่วงแรกนะที่เซต drop นะครับที่ทำไว้นะครับ ก็พยายามใส่ศัพท์ที่มันเป็น ปล่อยนะครับผมปล่อยโอกาส ปล่อยของนะครับ 10% นะถ้าตัวไหนที่มี skill ทั้งหมดนะครับมันจะดีมากนะครับถ้าโอกาสปล่อยของทั้งหมดเนี่ยมันจะดีมากนะ โอเคเราใช้เซตนี้เลยนะครับแล้วก็เก็บ ซึ่งผมคิดว่านะในความคิดส่วนตัวผมมันจะติด lucky ด้วยนะครับผมโอกาสเพิ่มโชคนะครับแล้วก็อีกสำคัญหนึ่งนะครับอย่าลืมนะยาเม็ดส้มครับผมมันจะเพิ่ม อัตรา drop โชคดีให้เรานะครับนี่เห็นไหมมันก็จะมีขั้นฟ้าด้วยนะครับนี่ที่เป็นสีแดงเนาะมันก็จะสามารถแลกได้ด้วยนะครับแต่ถ้าแบบเราแบบได้เจอกล่องดีๆนะครับ ผมเห็นคนที่วิ่งล่ากล่องเหมือนผมแล้วว่ะ <laughs> ปกติกล่องจะเต็มมากนะ แต่นี่มันอุ้ยได้เห็นได้แล้วอู้พลาดโอเคแตกแล้วเนี่ย โหล ไม่ เห็นแล้วนะครับ ข้างหน้ามีอยู่1กล่องนะ อุ้ยมีคนเหมือนจะมาแย่งนะครับน่าจะใช้หลักการเดียวกันนะลากกล่องนะครับ โอเค ได้แล้วนะโอ้โหมีขั้นฟ้าด้วยนะครับมีดอกแป้ง2 lucky นะครับติด lucky นะ ก็จะอันนี้ก็มีโอกาสที่ดีนะครับ เฮ้ย จะแย่งป่าวะ57เอ้ยแย่งได้แย่งได้ โอเคแย่งได้แย่งได้ ก็ผมจะไม่ทำอะไรนะครับผมเข้ามาในชั้น6เนี่ย บอกเลยว่าเนี่ยติด ติด lucky อีกแล้วโอ้โหหินขั้นแดงครับมาครับตอนนี้ผมคิดว่าผมจะได้แป้งค่อนข้างที่จะเยอะมากนะ แค่นี้เก็บเรื่อยๆครับผม เราก็พยายามที่จำตำแหน่ง กล่องไว้ด้วยนะครับเพราะว่ามันจะมีประโยชน์มากนะ ถ้าเราจำกล่องได้นะครับ เนี่ยปกติตรงนี้นะตรงนี้จะมี1กล่องนะแล้วก็ข้างบนนะ1กล่องเห็นละ กล่อง ชั้น6ค่อนข้างมีค่านะครับผม ค่อนข้างมีค่ามากนะ พยายามเก็บไว้นะครับ อันนี้จะเป็น มันไม่ใช่ทริคหรอกครับผมว่าเพื่อนๆน่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับว่าถ้าเราขึ้นมา ชั้น6หรือชั้น5นะครับมันจะ drop หินขั้นแดงให้เรานะครับ แต่บางทีพวกเราอาจจะไม่ค่อยแบบสนใจนะครับแต่ว่าพอเรามาทำของแดงนะครับ แป้งมันจะมีความสำคัญกับเราค่อนข้างที่จะสูงนะครับ เราก็เลยต้องใช้วิธีนี้นะครับผมก็จะวิ่งเก็บกล่องให้หมดนะครับ แล้วทีนี้ผมก็จะไปหาขุดนะครับขุดรอกล่องมันจะ drop อีกครั้งนะครับ ถ้ากล่องมัน drop อีกครั้งผมก็จะมาวิ่งอีกรอบนะ พยายามจำจุดกล่องเกิดได้นะครับ เดี๋ยวมันจะมีกล่องหนึ่งนะอยู่ตรงนี้นะ แต่ตรงนี้ไม่มีนะครับเราก็ไปหาที่อื่นนะ ค่อนข้างเยอะอยู่แล้วครับผม เนี่ยผมจำได้ว่าตรงนี้มันจะมีอยู่ประมาณ 3-4 กล่องนะแต่นี้เหมือนว่ามีคนเก็บไปแล้วนะครับ ก็เหลือ1กล่องนะ1กล่องก็เอาครับมีค่าหมดนะถ้าติดลัคกี้มานะครับผม มีขั้นฟ้าไหมมีขั้นฟ้ามา1นะครับโอเค อย่างน้อยก็ติดขั้นฟ้าครับถึงไม่มีขั้นแดงก็ไม่เป็นไรนะ แต่ถ้ามีขั้นแดงมันจะ work มากครับ ก็ถ้าผมให้ผมแนะนำนะครับ ถ้าเราจะฟาร์มจริงๆนะถ้า CP เราอยู่ประมาณนี้นะครับก็ไปฟาร์มชั้น3นะครับ ชั้น3จะจบมอนไวเนาะแล้วมันจะ drop พวกหินขั้นฟ้าให้กับเราเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ แต่อันนี้ผมต้องการที่จะมาเก็บกล่องแล้วไปหาหินขั้นแดงนะครับ เพื่อหินขั้นแดงเพราะว่ามันจะคุ้มกว่าใช่ไหมเพราะว่าผมเปิดกล่องแดงนะครับ3กล่องเมื่อกี้ผมได้แป้งตั้ง700นะครับมันจะคุ้มมากนะ กับการที่เราเอาหินขั้นแดงนะครับมาแลกกล่องแป้งนะครับ มันจะไม่ทำให้เราเสียเวลาด้วยนะ อันนี้ก็อาจจะเป็นทริคเล็กๆน้อยๆนะครับที่จะทำให้เราแบบ ทำของแดงได้ไวมากขึ้นนะครับ ทุกคนจะอยู่ในจุดเดียวกันนะครับถ้าอยู่ในสถานการณ์ที่ต้องหาแป้งมาทำของแดงนะ โอ้โดนเก็บหมดแล้วอะ ไปไหนหมดนี่กล่อง ต้องมีคนวิ่งเก็บเหมือนผมแน่นอนนี่ผมเห็นแล้ว ถ้าเราเลือกช่วงเวลาที่ถูกนะครับไม่มีคนนะ บอกเลยว่าเราจะเก็บกล่องแบบสนุกมากนะ พยายามช่วง เช้าๆนะครับสักตีห้า 6 โมงเช้าอย่างเงี้ยครับช่วงไม่มีคนนะ เฮ้ยเห็นแล้วหนึ่งกล่องหนึ่งกล่อง พยายาม1วันใช้ตั๋ว1ใบก็ได้ครับผมหรือว่าอีก1ใบเราจะไปหาเก็บที่ถ้าสมมุติว่าชั้น6ผมเนี่ยมันกล่องมันไม่ค่อย drop แล้วนะครับคนเก็บเยอะผมก็ไปชั้น5อะไรแบบนี้นะครับหรือว่าเราจะไปชั้น3เพื่อกันไว้ก็ได้นะครับเพื่อเราจะ แบบประมาณว่าเราเก็บกล่องไม่ค่อยได้แล้วเราก็ไปหาฟาร์มนะครับอย่างนี้นะ มันจะเหมือนกันอีกทางของเราไว้นะครับ เราจะได้แบบไม่ต้องเสียตั๋วนะครับ มีแดงนะครับผม ถ้ามีแดงผมก็จะขุดนะ ประมาณนี้นะครับ ก็ทุกๆการขุดนะครับ มันก็จะทำการ drop เป็นหินสีเขียวให้กับเราด้วยนะครับถ้าผมได้หินสีเขียวขั้นแดง อีกสัก1ชิ้นนะครับผมก็จะ สามารถไปสุ่มกล่องแป้งขั้นแดงได้นะ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ได้ นำ สิ่งที่ผมหานะครับแป้งในแต่ละวันนะมาให้ดูว่าผมหา จากที่ไหนบ้างนะครับ อาจจะเป็นข้อมูลดีๆนะครับ ที่แชร์นะครับให้กับเพื่อนๆหลายๆคนนะครับ บางคนก็ผมว่าอยู่ในสถานการณ์เดียวกันหมดนะครับ ที่ต้องการหาแป้งแล้วก็มาทำเป็นอาวุธแดงเนาะคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ครับ ใครชอบหรือไงก็อย่าลืมครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจในการทำคลิปครับผมเดี๋ยวมีอะไรดีๆสำหรับ mir4 นะครับ ก็เดี๋ยวนำมา เสนอให้กับเพื่อนๆใหม่นะครับ อาจจะเป็น EP มาเรื่อยๆนะ บางทีก็มีสาระ เยอะหน่อย แต่บางทีก็ไม่มีสาระเลยก็มีนะครับ <laughs> แต่ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจนะครับในการทำคลิปอาจจะมีไอเดียหรืออะไรดีๆนะนำมาแชร์ลิงก์นะครับให้กับเพื่อนๆด้วยนะครับผมโอเคขอบคุณมากครับ